ตัวนั้นจะเชื่อครับ
น่าเจอเขาอีดำใช่ไหม เขาโยนอีหวาน มาดำเชื่อน้ำมัน
ส่งไป
สบายดีนะทุกคน มื้อนี้เฮากะมาไฮ่นะ มาปลูกมันต้นคือเก่า มาปลูกมันต้นกะจ้างคนงานพร้อมเลย หลายคนเติบคนงานกะ เฮาก็ลงไปปลูกมันต้นนำ คนงานเขาก็แบบพู้นละ เฮาก็เอาเสมก่อนนะ อย่าไปขุดปลูกแม่น ปลูกมันบัดนี้ มื้อนี้เฮาเอาจักกะตินบั่นเอา เม่นเนี่ย
โอ้ย แม่ทำนี่ เรื่องโม่เชมใช่ไหม
น่ะ
พูดน่ะ
เอาจักกะตินบั่นเมื่อวาน
มื้อนี้มื้ออื่น มื้อนี้มื้ออื่น นั่นทารถนะ โอ้ ไทย เอาไทยอันกระโดบนั่นแล้ว แล้วอย่าละหาเจ้าใหม่เนี่ย
หาเจ้าใหม่ที่หา
ส้มๆ นำ พอค่อยต้มซาง ใส่ซาไปละ
ใบไม้หลายโพด <laughs> ใส่มาทั้ง แซ่บเลยหม้อ
หักละ
เฮ็ดหยังนะหม้อ
จำโอเค
ยังบ่คิด จามไปเอ้ยเพิ่อ
<laughs>
พอบริจักได้สักจาม
เจ้าบ่อูจาม
นางมุกก็ไปหาดอกกระเจียวทันมาอยู่
หาต้มกินตอน
จักไปหาหอดใส่ดอก
ผู้ให้ตัวผู้ ไม่ต่อยบอกไปหาตัวผู้ แน่ๆๆ หยาบ
หยาบ
ปรุงว่านี่ อีพอปรุงชัว
สวาก่อน เป็นตาแซ่บ หน่อยพอดีกิน
งูพอดีบ่
งูสิง
งูสิงหน้า
สิงบ่แม่นหน้า
สิงไห้
สิงตาโล เปื่อยค่ะเลย สาใส่หม้อเลย
น้ำมูลายนึงตัวตรงลง
สดน้ำมัน เปื่อยคักอะไรมื้อนี้นะ
กระดูกมันยำใดเปื่อยเลยกระดูกอะ มีต้องยำมันเปื่อยใช่ปะ <laughs>
เบิ่งแตงโมตำพริก <laughs> ยังเป็นนั่นตอนอยู่
เอ็งเชื่อหลายก็ต้องคิดนั่น
ใส่ลายแสบลาย
<laughs> เพชร เพชรอะไร ชื่ออะไรล่ะ พ่อ ใส่ลายเสียบลายอะดีค่ะ
ใส่ลายแสบลาย
ใส่น้อยเสียบน้อย
คือบะหมี่ข้าวคั่วบ่หมอ
นั่นล่ะ แล้วเราไปตัดโยโกยแล้วนี่ มาแกงเสื้อนะเป็ด
แกงเป็ดใส่หยวกกล้วยบ่
แม่เขาไปตัด
แสบไปเลย
ย้องดอกตัวเองนะ
บ่ได้ปะบวง
<laughs> ว่าอยากปะวงไปไปจ้ะ
แสบ คันบ่มีข้าวคั่วได้
เข้าหาน นั้นมากอะ
ว่า ถ้าคิดว่ามัน
ดอกเจียวได้ลาย โฮมเดียวสามคนได้ลายเลย
สามคนวะน่ะ
ก็สามคนล่ะ
คนค่ะ
ขายโอน เขา
ข้าวเด้
น้องมุกกับ
แล้วก็เอานำ
สวานสาวดำเพิ่นหา เฮากลับไปเอาโยโกยนะมันนี่มาแกะคือเอาแล้วบวานมีดนะ
แม่ว่ามึงเอาโอน
<laughs> ไปเอา เฮาก็เด็ดผักนะเฮ้อเขาบักโกยท่า น่ะ <laughs> ฮักบ่ดีก็มีดน้อยๆดิ
ได้ที่ได้ว่า
ได้บ่วัน
ปักไม่ได้
<laughs> หมูบักมันไปขึ้นโต
อย่านะไปอยู่อย่าขี่อย่าขี่ลงบักเลย อย่าขี่คือมันพึ่มลงประเดี๋ยวเดี๋ยวอ่อน นี่ขี่ไปเร็วแล้วนี่ ลงมา ไม่อยากอ่ะ กูอยากมันทับกูตายดิสิเอ้ยเออกำลังมึงฟาดใช่ไหมฮัน
อะไรดอกรีบลงมาหัน
กูหวาน
จะเลยก็ฟาดจะต่อไม้หันดอกอัน
โอ๊ย นี่
เอา
โม่
อ่อนๆมัน
โอ๊ยเออบ้าน มึงเอาเกิบมาบ่นี่ คือว่ากูเอาเกิบมาเดียว
บ้าน
หา
บ้าน
ว่าตากลางอยู่เจ้าของแน่
บ้าน
อะไรลูกเอ๊ะ
<laughs> ถึงได้บ่เด้ พอป่ะ
ออกมาใช่ไหม
เราได้โยโกยแล้วแล้วนี่ เราก็มือเอา มือแกงเสือเป็ด ป้าถอนเด้ เราก็มาอันนั้น โยโกย แล้วก็
มีดกับพวกเขา
ซอยชิ้น เป็ด ขาเป็ดนี่แหละซื้อมา มีดค่ะ
ตาเขาขอติดนะ
เงินพอละ เอาลายได้บ่
ทำเอามีดเอา
ลายได้บ่
ขอเบี้ยกินข้าวน้ำได้
เอามัดอะไร
น้ำมูดีเลย แต่ไม่มาไม่มูดีเลย
ตอนใหญ่ๆบ่วะ
เอาตามแจ่วก็ เฮาก็มาเย็บตามมุกคิดเสื้อแกงนำ ตามลายของคิดนี่ โคกผัดน้อยๆเนาะ
แม่บอลว่าอีหวานไปนำขึ้นกินข้าวอะไรเนี่ย แต่กูก็เอ๊ะอะไรจะกินข้าวอะ ไป ชั่วโมงที่แล้วแต่มันก็แล้วแล้วไปทานหมูเนาะโมเนาะ หวาน คุณเนี่ยหวาน
เฮาก็ตำข้าวเบอร์นะมัน เขาค้างอันหม้อแล้วแล้วก็เอาก็มาตำข้าวเบิกจะได้มัน โคนั้นสุกแล้วอย่าเอาโยกโคยลง โค โยกโคเอ้ยโคโยกโคยเนี่ยโคอันซีนเป็ด ถ้ามันสุกก็เอาน้ำเซอร์
ใส่มัดคู่นี่บ่หม้อ
เซอร์วัดคู่ จะเซอร์แล้วบอกเกิดเป็นโน่นะลืม
ใส่แล้ว
พอแล้ว จางพร้อม
ดี
เพชรบเดเนี่ยนี่
จะหน่อยเอาหยวกกล้วยลงบ่ตามมัน
เขาขึ้นมาแล้วบัดนี้ เฮ็ดกินยังไม่แล้วจ้ะบัดนี้ ขึ้นมาไว
ก็ขึ้นไหวแท้ <laughs> ไปลงอีกลงอีก
<laughs>
แจ้งหยวกกล้วย ทางล่ะ
โยกโกยอัน
ใส่หยวกกล้วยเข้าไปก็พอดีเลย
กโกยอันแม่ซันนี่กับกกเดียวดอกของเยอะกะ
บัก เอาขนลงเนี่ยเอามาปู้ตามก้นผายนี่ก็ พอได้กินมาก
บักหมูน้อย
แล้วหมูเข้มแล้วหมูนั้นเข้มเอาไว้เอ้ยอ่ะ ปะ
อู้มีดหอมเหม็นเชียวเลยเนาะ
เฮ้ยนี่ก็กระตักก็ละ
แซ่บล่ะ
มันจะลมดีหมด
ฮะโอนตากูซิมเลย
น้ำมาแล้วมาตา
ต้มบ่
เอามากันละ แซ่บ
เข้มก็แซ่บ
เข้มกับเข้มแซ่บ
เข้มก็เข้มแซ่บ
ชาเย็นเลยนะ
เถิงกูล่ะ
อยู่เทิง
เอามาตัก
โอ้ยเอาซาวเย็นลงมา
เอาปะ ลาขึ้นกินอยู่เทิงบ่
ยกเอา
ถ้วยนี้สดเลย
มาในพี่อันตรงยาง
ไปได้
ล้างมือแล้วบ้างเข้าตัวนั้นจะเชื่อเขา
น่าเจอเขาอีดำใช่ไหม เขาโยนอีหวาน มาดำเชื่อน้ำมัน
ส่งไปส่ง น้ำแบบถ้วยน่ะ
โบงโบงมาแน่
โบกบอก
น้ำกินกูนี่เหมือนกัน
มุกเอ้ย เอาบ่สว่างงูนี่
รักใช้จานนั่นเถอะเขาลูก
ชิเลย โบ่ง
ตักให้น้ำหมุกก่อนอยู่เทิง
ไม่หา
เพิ่นจะเยอะคนเดียว
อยู่ถงเกอเลยเชื่อเลยโบงเนาะผู้เอาแม่พ่อนถงเกอหั่น
เออ
นี่ถงเกอนั่นโบง
ร้านเอาไปอยู่ทางนั้น
ข้าวนะมัน
อ่ะเอาไป
มาโบงพร้อม
บ่บ่วงไปสดนี่
เมื่อเขาจะตัก
โบ่งยากเดียวอยู่
น้ำเลยที่มุนมา
บ่ดู
มาจักเอาเยอะ
ใส่สดน้ำมัน
ไข่เออขึ้นเรื่องเฮินปะเฮิน
เอาพักมาเสิร์ฟก็คือมันน้อย พักเถอะ เอาหนึ่ง
กินข้าวกินน้ำยาเฮาก็ลงไปปุมันนะมันนี่ ไผก็ลงมา พ่อก็ไปลงปูเม่น พ่อ ก็ไปลงปูเม่น เม็ดผักเม่นอีได้
คนดู
เม็ดดีตาแดดอีได้
ตัดให้เขาปลูก
ก็ เขาลงปูล่ะ เฮาก็ฮะเมื่อเรามีปูมันก็ ยังไม่แล้วฟ้าหนึ่งนะ ทำได้เดี๋ยวนี้ เฮาก็สิได้ไปคลิปเพียงเท่านี้ละขอบคุณขอบใจที่ตามรับชมคลิปหน้าพอได้ไหม